สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวานเองนะคะ มาหาผักบุ้งไปให้ปลาจ้ะ <laughs> ดู ไม่มีอะไรเลยจ้า ผักบุ้งไม่มีเลยจ้า นู่นน่ะ ผักตบน่ะ แล้วใครเขาจะลงไปเอาละเนาะ งานนี้เนาะ ปลานิลก็อดไปแล้ววันเนี้ย โอ้ นู่นน่ะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจเนาะจ้า โอ้ <laughs> ไม่อยากพากย์จ้ะเพื่อนๆ ดู หวานขับรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมา กะว่าจะมาขนผักบุ้งจ้ะเพื่อนๆ บอกพ่อลุงว่า ไปดูผักบุ้งให้เขาด้วย พ่อลุงว่า ไปเองเลยนะ กูเมื่อย พ่อลุงบอกอย่างเงี้ย เออ อันก็เลยมาเองจ้ะเพื่อนๆ เออ มันก็เลยไม่มีจ้ะ ถ้าหวานจะไปบอกว่าไม่มีผักบุ้งนะ ใครจะเชื่อ พ่อลุงจะเชื่อไหม <laughs> เพื่อนๆ เป็นพยานให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ โอ้ เดี๋ยวจะขึ้นไปละ เมื่อเช้าลูกบอกซื้ออะไรมาฝากก็ไม่รู้ เดี๋ยวหวานขึ้นไปพาเพื่อนๆ ดูเนาะ มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาจากชายน้ำแล้วจ้า นางซื้ออะไรมาฝากก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ผ้าเช็ดตัวจ้า อันนี้รองเท้าจ้า เท้าอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ รองเท้าอันเนี้ยค่ะ ผ้าเช็ดตัวอะไรก็ไม่รู้จ้า นี่แหละเขาว่าผ้าเช็ดตัว แล้วก็รองเท้า เดี๋ยวเอารองเท้ามาใส่ดูสิ <laughs> มันเป็นยังไง มันพอดีไหม เดี๋ยวหวานจะลองให้เพื่อนๆ ดูนะคะเพื่อนๆ อันเพิ่งไป โอ้ <laughs> รองเท้าหล่น นะคะ นะคะ รองเท้าอะไรก็ไม่รู้ โอ้ สายอะไรยังไม่ออกพุ่นน่ะ อันนึงหล่นไปนู่นน่ะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาซื้อของมาฝากแม่ <laughs> ขอโทษนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอโทษนะคะ นะคะ จะพอดีไหม เฮ้ เพื่อนๆ ว่าพอดีไหมคะ เป๊ะเลยจ้า เป๊ะเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋า <laughs> เป๊ะเลยค่ะ แม่ก็ชอบลุยชอบเลาะจ้ะเพื่อนๆ ลูกก็อยากซื้ออะไรดีๆ ให้ใส่ แต่แม่ไม่ชอบค่ะ แม่ชอบลุยค่ะ แม่ชอบตะลุยจ้ะ เมื่อเช้าไปขายปลาจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ไปติดต่อร้านที่จะส่งถ่านจ้ะ นี่เดี๋ยวจะไปเตรียมไปส่งถ่านแล้วค่ะ นี่กระสอบแดงๆ นี่ 150 จ้า อันนี้ก็ 15 บาทจ้า แล้วก็ขายปลาแล้วก็มาซื้ออันนี้จ้า ซื้อมะละกอมาจ้า ลูกใหญ่เนี้ย 15 บาทจ้า นะคะ ลูกบักเม่งเลยจ้า ลูกนี่ก็10 บาทนะคะ ลูกบักเม่งเลยจ้า <laughs> เล่นๆไปเนาะเพื่อนๆนะ ฝรั่งด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ฝรั่งด้วยค่ะ อุ้ย เกือบล้ม ซื้อส้มโอมาเพิ่มอีกจ้ะเพื่อนๆ มันอร่อยที่ปอก เนี่ย มันอร่อยจ้ะหวานเลยซื้อมาอีกสองลูก ซื้อบ่อยยายเขาลดให้จ้ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ผิวไม่สวยจ้า แต่ว่าอร่อยมะละกออย่างหวานเลยนะจ๊ะ อันเนี้ยสองลูกเนี้ย25 บาท ฝรั่ง20 บาทค่ะ โล2 ขีดเลยนะ อร่อยหวานกรอบจ้า อุ้ยหวานมีอะไรอีกเนาะหวานลืม มันอยู่ไหนเนาะซื้อมา25 บาท วันนี้กล้วยตัวเองก็มีจ้ะ แต่ว่าซื้อมาเพิ่มจ้ะยายเขาบอก ซื้อปลาช่วยหน่อยจ้า นั่นค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ก็นั่งแว่นตัวเองหัก ไปส่งลูกมาจ้ะ ซื้อแล้วก็ลืมดีนะ นึกได้ เกือบเพื่อนไม่เห็นกล้วย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มือไม่ว่างจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมลูกใหญ่ใหญ่จ้ะเห็นไหมคะ เดี๋ยววันแกะให้ดูค่ะ นะคะเพื่อนๆ ลูกบางใหญ่เลยนะ ลูกอย่างใหญ่จ้ะ นะคะ ใหญ่ใหญ่กี่ลูกก็ไม่รู้ แต่ในกล้องมันเหมือนลูกเล็กนะ แต่ว่าของจริงมันลูกใหญ่นะเพื่อนๆ ลูกเบลเลอเบล่าเลยจ้า อันที่จริงมันก็เหลืออยู่นะนั่นน่ะ ที่ปอกกินเมื่อวานนั่นน่ะเนี่ยเห็นไหมเหลือลูกนึงยังไม่หมดจ้า แต่ว่าเอามาเพิ่มอีกจ้าโอ้ ลูกซื้อมาฝากจ้ะ มันดีเกินไปหวานไม่อยากใส่หรอกจ้ะเพื่อนๆหวานชอบเลาะชอบลุย ชอบไปตะลอนจ้ะจ้าเอลูกสาวใครลูก ตาหอมเหรอจ้าตาหอมเพื่อนๆจ๋าเหรอลูก จะหอมเหรอจ้าน้องมาอยากหอมเพื่อน อยากหอมเพื่อนแม่น้องพิงค์น้องพิงค์ตามพ่อจ้ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่เข้ามา ชมคลิปหวานจ้าขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ